มันมีคุณค่าหน้างานในการเล่น เล่น Day Trade Time Frame หนึ่งนาที สาม นาที ห้า นาทีสำคัญมาก เล่น run trend นะครับ Time Frame Week Time Frame Day สำคัญมาก เล่น วี ไอ นะครับ Time Frame เดือน นึกออกใช่ไหมครับ Time Frame ไตรมาสหรือ Quarter นะครับ มันก็สำคัญทำให้เราอ่านทุกอย่างได้ลึกขึ้น แสดงว่าพวกนี้ทั้งหมดนะครับในเรื่องกราฟโชคจะสอนละเอียดในทุกปัจจัยการอ่านกราฟ การอ่านอารมณ์ของกราฟ อะไรที่เป็นอารมณ์ที่มันซ่อนอยู่ในเจตนาของคน มันมีจิตวิทยาการลงทุนเข้ามาให้อ่าน โชคจะใช้จิตวิทยาการลงทุนในการวิเคราะห์กราฟให้พี่เห็นทุกคนว่ามันอ่านไปถึงความต้องการได้ว่าราคาตรงเนี้ยเขาทำยังไงให้มันมาตรงเนี้ย และเขาทำอย่างไงแสดงว่าเขากำลังต้องการอะไรตรงนี้จะชัดเจนในการสอนของโชคมาก อ่ะนี่นะครับ นี่คือกราฟหุ้น เห็นไหมครับ มันจะมีแท่งเขียวแดง มีไส้บน ไส้ล่าง ไส้ยาว อันนี้เราเรียกว่า volume เห็นไหมครับ โชคจะสอนอ่านทั้งกราฟ ทรงกราฟเป็นไงบ้าง ขาขึ้นหรือขาลง เข้าใจไหมครับ อารมณ์แท่งเทียน อารมณ์ของราคา การขยับราคา การขึ้นลงของราคาทุกอย่าง โชคจะสอนละเอียด แต่อันนี้เป็นแค่เกริ่น อ่ะ ลองย้อนมาดู ทรงกราฟขาขึ้นขาลง เห็นไหมครับ จะอ่านยังไงที่มันกำลังจะขึ้น จะอ่านยังไงที่มันกำลังจะลง จะอ่านยังไงที่มันเริ่มซึมขึ้น กดยก low ยก high เป็นยังไง กด low กด high เป็นยังไง โชคก็จะสอนในเรื่องทรงกราฟ ชัดเจนมากเลยนะครับ แท่งกราฟราคาเขียวแดง อารมณ์ที่ซ่อนอยู่ในแท่งเขียวแดงพวกนี้นะครับ มันจะบอกได้เลยว่าวันรุ่งขึ้นหรือวันต่อไปทิศทางของแท่ง จะแท่งเกิดแท่งเขียวหรือแท่งแดง เราก็สามารถวิเคราะห์ได้ใกล้เคียง แนวการวิเคราะห์ตรงนี้ทำให้เราเป็นต่อในการเลือกเข้าจุดเข้าที่คมทำให้เราขายกำไรได้ง่าย อันนี้สำคัญมาก เห็นไหมครับ ราคากราฟที่วิ่งขึ้นลง เห็นไหมครับ พวกนี้มันเป็นราคา เป็นแถบของราคา การขึ้นลงของราคาเป็นยังไงบ้าง เปิดปิดแต่ละวันเป็นยังไงบ้าง จำนวน volume การซื้อขาย ใครก็แล้วแต่อ่าน volume ที่ซ่อนนี้ออก เราจะรู้เลยว่าเล่นจริงเล่นหลอกเก็บของเทของปล่อยของ เราจะอ่านจาก volume ตรงนี้ได้หมด แสดงว่าเทคนิคที่จะอ่าน volume นี้ได้ เราต้องอ่านความต้องการของคน มันก็ต้องใช้จิตวิทยาการลงทุนเข้ามาอ่าน อันนี้ความถนัดโชคในการอ่าน volume เลยว่า volume แต่ละประเภทเห็นไหมครับ ส้ม อันนี้เป็นเป็นเป็นแอปของ eFin นะครับผม กราฟของ eFin ส้มคือแรงซื้อ ม่วงคือแรงขาย ขาวคือ Big Lot Big Lot ก็คือหมายความว่าเข้าในราคา เอ ที โอ เอ ที ซี ดังนั้นนะครับ ใครอ่านตรงนี้ได้ เราจะรู้ความต้องการเลยว่าเขากำลังซ่อนอะไร บางครั้งเก็บเย็นไล่เช้าก็ต้องมาอ่านแท่งขาว เข้าใจยัง บางครั้งอ่านแท่งส้มก็ต้องดูแรงซื้อแล้วก็เดาต่อไปว่าอารมณ์ตอนซื้อตอนนี้ปิดเต็มแท่งแสดงว่าพรุ่งนี้ก็จะเปิดอะไรอีกมาไล่ราคาเขียวอีกเราก็จะต้องอ่านได้แต่อารมณ์ม่วงกดม่วงกดมาเต็มแท่งเราก็จะรู้เลยว่าพรุ่งนี้เปิดมามีโอกาสติดแดงในหุ้นตัวนี้ก็จะอ่านได้แต่มันจะมีเทคนิคในการอ่านลึกกว่านี้อีกโชคก็จะสอนอย่างละเอียดนะครับผม time frame ต่างๆจริงๆอะ time frame ของกราฟนะครับมันจะมีทั้ง time frame week time frame day time frame หนึ่งนาทีสามนาทีห้านาทีนึกออกไหมครับ time frame เดือน time frame สามเดือน time frame ปีมันจะมีหมดแต่ละ time frame นะครับมีคุณค่าในการอ่านกราฟแตกต่างกันแสดงว่าทุก time frame ก็จะสอนอ่านละเอียดเพราะแต่ละ time frame จะมีคุณค่าและความสำคัญต่างกันเล่น day trade ถ้าไม่มี time frame หนึ่งนาทีเหมือนคนตาบอด บอกไว้เลย day trade นะไม่มี time frame หนึ่งนาทีเหมือนคนตาบอด เล่น run trend ไม่มี time frame week time frame day นึกออกใช่ไหมครับก็ไม่มีไม่มีเรดาร์ในตัวช่วยสแกนเล่น วี ไอ ไม่มี time frame day time frame week นึกออกไหมครับ time frame เดือนหรือการเห็นรอบกว้างรอบไกลนะครับก็จะเห็นภาพอนาคต ไม่เคลียร์ชัดแต่ยังไม่เคลียร์แค่นั้นเองดังนั้น time frame หุ้นแต่ละแต่ละประเภทมีคุณค่าในการเล่นและโชคก็จะสอนทุกรูปแบบในวิธีการเล่นไม่มีคอร์ส ที่บอกว่าคอร์สนี้เป็น day trade ไม่กูสอนทุกอย่างคอร์สนี้เป็น run trend ไม่กูสอนทุกอย่างคอร์สนี้เป็น วี ไอ ไม่กูสอนทุกอย่างคอร์สนี้เป็นคอร์สเทคนิคไม่กูสอนทุกอย่าง คอร์สนี้เราเรียกว่าเป็นปัจจัยพวกงบต่างๆในการอ่านงบกูก็สอนทุกอย่างดังนั้นคอร์สกูสอนทุกชนิดที่ทำให้พวกพี่เล่นหุ้นได้เก่ง ดังนั้นอย่าตีกรอบตัวเองว่าฉันจะต้อง day trade ฉันจะต้อง run trend ฉันจะต้อง วี ไอ ฉันเป็นสายเทคนิคฉันเป็นสายอ่านงบอย่าตีกรอบเพราะกรอบที่ตีมันแปลว่าอะไรพี่ปิดกั้นโอกาสในความสำเร็จเมื่อโชคเต็มที่ในการสอนทุกเทคนิคให้แล้วหน้าที่พี่คือตั้งใจเรียนทุกเทคนิคที่โชคสอน เก็ตบออ่า เมื่อกี้เป็นเรื่องของกราฟข่าวกราฟเป็นปัจจัยภายนอกเพราะอะไรไหมครับเกิดการซื้อขายเสร็จเอามาพอตเป็นกราฟเข้าใจไหมแต่สงครามภายในที่แท้จริงคือการอ่าน bid offer หรือ offer อันนี้สำคัญมาก การตั้งซื้อ bid การตั้งซื้อ bid ซ่อนนัยยะอะไรแกล้งตั้งซื้อหรือตั้งซื้อจริงโชคก็จะสอนถึงเทคนิคในการอ่านการตั้งซื้อ bid คือการตั้ง bid นะครับโชคจะสอนทุกอย่างเลยว่าการตั้ง bid ในที่นี้ตั้งซื้อจริงหรือตั้งซื้อหลอกหรือตั้งโต๊ะรับซื้อ โชคจะสอนเทคนิคในการอ่านตรงนี้ละเอียดให้เลยนะครับผม การตั้งขาย offer เป็นการตั้งขายหลอกหรือเป็นการขวางไม่ให้ขึ้น หรือเป็นการขายเพื่อจบรอบหรือเป็นการลินปล่อยของ เทคนิคในการอ่านการตั้ง offer มีหมดเลยนะครับ ตรงนี้สำคัญมาก เพราะตรงนี้คือหน้างานจริงที่พี่จะต้องเก่งและคม เพราะถ้าพี่รู้ตรงนี้ได้ พี่รู้เจตนาเลยว่าหุ้นตัวนี้เจ้ามือกำลังจะทำอะไร การยก offer สร้างแรงซื้อ พูดง่ายๆ การยก offer สร้างแรงซื้อ อันนี้หมายความว่าอะไรไหมครับ แปลว่ามีคนยกช่อง offer ก็แปลว่า off จำนวน offer ทั้งหมดมันจะขึ้นที่แรงซื้อ ดังนั้นการยก offer แต่ละช่องขึ้นมานั้นนึกออกไหมครับ ออกไปนั้นพูดง่ายๆ คืออะไรรู้ไหมครับ มันเป็นแรงซื้อในแรงซื้อเนี่ยซ่อนความต้องการของแรงซื้อจริง แรงซื้อหรือลากราคา แรงซื้อราคาแบบซึมขึ้นไล่ราคาหรือซื้อเพื่อ ยกไปอีกช่องหนึ่งแล้วถอยหลังก็ได้ หรือกดราคาก็ได้ มันมีหลายเทคนิคในการอ่าน โชคก็จะสอนทั้งหมดเลย การยก bid สร้างแรงขายนึกออกไหมครับพูดง่ายๆ โยนของใส่ bid ช่องแรกตุ้มนึกออกไหมครับ bid ช่องสองก็ถูกดันขึ้นมา แสดงว่ายก bid ออก ยก bid ออกมีสองความหมายนะครับ ก็คือโยนของใส่ bid แล้วเกิดการ match คือการซื้อขาย match คือการซื้อขายจริง กับอะไรถอน bid ที่ตั้งไว้นั่นคือตั้งหลอก มันก็เรียกว่ายก bid ยก offer ได้เช่นกัน เราจะต้องรู้ทันในความต้องการตรงนี้ในความกลโกงและเล่ห์เหลี่ยมของเจ้า ที่ใช้ bid offer มาเป็นตัวหลอกล่อเม่าให้ไปสู่กับดักหรือหุบเหวมรณะ เราจะสอนให้อ่านรู้ทางเลยว่า เจ้ามือใช้เจตนาอะไรในการวาง bid offer เพื่อหลอกล่อเม่าหรือรายย่อย ให้ไปตายกลางสนาม แปลว่าไปรับของแพงให้เชื่อว่าหุ้นมันจะขึ้นที่ไหนได้ทุบร่วงเพราะเขาเก็บถูกมาแล้วไอ้ตรงที่ทำให้ขึ้นตรงนั้นแหละคือกำไรที่โคตรกำไรที่เขาพอใจที่สุดแล้ว เราจะต้องรู้ทันในเกมเกมนี้ให้ได้ การขวางเปิด bid offer bid offer คือตั้งแน่นตั้งหนา ขวาง bid หนา ขวาง offer หนา ถอน bid ถอน offer ให้ bid บาง offer บาง มันมีนัยยะความสำคัญ แล้วจะรู้เลยว่าบางครั้ง bid บาง offer บาง แต่มันมีปัจจัยเฉพาะนะ bid offer มันจะมีกฎของไตรลักษณ์แห่งหุ้น เข้ามาเป็นตัวประกอบ รู้เลยว่าวัตถุประสงค์เนี้ยอยู่ในไตรลักษณ์แห่งหุ้นแล้ว ไตรลักษณ์แห่งหุ้นมันจะถอดความต้องการออกมาเลยว่า เก็บทำไล่ปล่อยวัฏจักรเจ้า bid offer ตรงนี้อยู่ตรงเนี้ยเจ้ากำลังต้องการอะไร อันเนี้ยมันวิเศษตรงนี้เลยนะ โซนราคา bid offer อยู่โซนราคาไหน รู้เลยว่าเจ้ากำลังต้องการอะไร การเปลี่ยนแปลงราคา การเปลี่ยนแปลงราคา รู้เลยว่าการเปลี่ยนแปลงราคามาถึงระดับเนี้ยเจ้าต้องการอะไร แสดงว่าโชคกำลังจะสร้างเครื่องมือในการอ่านความต้องการเจ้า เพราะ bid offer เป็นความต้องการของคน เพราะมันคือกระดานซื้อขายจริง ๆ หน้างาน อะไรที่เป็นกระดานซื้อขายจริงๆหน้างานมันเท่ากับว่าความต้องการคนกำลังสั่งซื้อความต้องการคนกำลังสั่งขายและเขาใช้ความต้องการในการสั่งซื้อสั่งขายเงี้ยมาเล่นเป็นการกระตุ้นตลาดและบังคับราคาหุ้นแสดงว่ากลเกมกลโกงหรือเล่ห์เหลี่ยมของคนเวลาจะทำราคาหุ้นเขาจะใช้ bid offer เป็นตัวกำหนดหรือบังคับราคาหุ้นเข้าใจตรงนี้ไหม แต่เราอ่านความต้องการตรงนี้ได้ยากโชคเลยคิด เครื่องมือขึ้นมาเครื่องมือหนึ่งเซตหนึ่งก็คือไตรลักษณ์แห่งหุ้นเป็นกฎธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เจ้ามือเอาตรงนี้มันเป็นมันเป็นเหมือนแว่นขยายหรือเป็นตัวอ่านความต้องการเจ้าเห็นเลยว่า bid offer ที่เจ้าวางอย่างเงี้ยอยู่ในเก็บทำไล่ปล่อยรอบเจ้าเจ้ากำลังต้องการอะไรอยู่ในโซนราคาโซนราคานั้นกำลังบังคับให้เจ้าเล่นอะไรและราคาที่เปลี่ยนแปลงมาแล้วระดับหนึ่งนั้นการเปลี่ยนแปลงของราคานั้นเป็นความพอใจและพึงพอใจของเจ้าระดับไหนแสดงว่าไตรลักษณ์แห่งหุ้นเราต้องขยี้กันละเอียดเพราะสุดท้ายมันคือจิตวิทยาการลงทุนที่ดีที่สุดในการอ่านความต้องการของคนทำราคาหรือเจ้ามือ เข้าใจตรงนี้ไหมการอ่าน bid offer ตรงนี้นะครับโชคจะสอนละเอียดมากๆทุกเทคนิคเชิงเจ้ากลโกงเล่ห์เหลี่ยมวิธีการ ชั้นเชิงสารพัดเขาทำยังไงโชคก็จะเอาตรงนี้มาสอนอย่างละเอียดอ่ะต่อไปการอ่านงบการเงิน พี่ครับ การอ่านงบการเงินโชคก็จะสอนอย่างละเอียดนะเพราะถ้าเรารู้ถึงความต้องการของธุรกิจของเขาได้รอบธุรกิจของเขาได้เราจะรู้เลยว่าถ้าเราอ่านงบการเงินธุรกิจอันนั้นได้เราจะเข้าใจชัดเจนที่สุดเลยว่า บริษัทนี้มีอนาคตหรือหมดอนาคตแล้วแสดงว่างบการเงินที่สำคัญเราต้องอ่านนะครับว่ารายได้เท่าไหร่กำไรขาดทุนเป็นยังไงภาระหนี้เป็นยังไงบ้างเงินปันผลแค่ไหนทรัพย์สินรวมเป็นยังไงโชคจะตีแผ่ในการอ่านงบอย่างละเอียดให้เพราะสุดท้ายแล้วนะครับเราต้องได้ทั้งเทคนิคเหลี่ยมเชิงเล่ห์กลก็คือจิตวิทยาการลงทุนนึกออกใช่ไหมครับและ รู้ปัจจัย จริงของธุรกิจมันจะทำให้เราได้ข้อมูลที่ถูกต้องเมื่อเรามีองค์ประกอบของข้อมูลที่ถูกต้องเราจึงใช้การวิเคราะห์ได้แม่นยำยิ่งขึ้นแสดงว่าข้อมูลยิ่งมากและถูกต้องจะทำให้การวิเคราะห์นั้นชัดเจนและแม่นยำที่สุดจำเอาไว้แสดงว่าการอ่านงบการเงินอย่างละเอียดโชคก็จะสอนอย่างละเอียดให้พี่ด้วยเนี่ยนะครับเห็นไหมครับสินทรัพย์รวมหนี้สินส่วนผู้ถือหุ้นมูลค่าชำระแล้วรายได้รวมกำไรขาดทุนกำไรสุทธิกำไรต่อหุ้นเฉลี่ยเป็นยังไงบ้างโชคก็จะสอนหมดนะอัตราส่วนเงินปันผลเป็นยังไงบ้างค่า P อง พี อี ทุกอย่างนะครับโชคก็จะสอนทั้งหมด Market Cap ในตลาดเป็นยังไงบ้างโชคก็จะสอนทั้งหมดเลย เพราะพวกนี้มันคือข้อมูลจริงที่จะเป็นตัวบ่งบอกถึงว่าธุรกิจเนี้ยเข้มแข็งจริงหรือลวง และเอาเทคนิคและความต้องการเจ้าที่ทำราคาหุ้นตัวเนี้ยเอามาดูประกอบเราอยู่เลยว่าหุ้นตัวนี้ถ้าทำทีมันจะไปได้ไกลกี่เท่าตัวหรือกี่สิบกี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้สำคัญมากแสดงว่าใครอ่านข้อมูลและหาข้อมูลได้ลึก หลักการวิเคราะห์และประเมินจะยิ่งแม่นยำยิ่งขึ้นข้อนี้สำคัญดังนั้นตรงนี้โชคก็จะปล่อยผ่านไม่ได้พี่ทุกคนโชคโชคก็จะบังคับสอนในการอ่านงบจำเอาไว้เลยพี่ครับ อันนี้ต้องรู้เลยนะอ่านงบเสร็จแล้วเราต้องมาดูรอบธุรกิจด้วยทุกธุรกิจนะครับมีสภาวะของมันเสมอธุรกิจมีคำว่าตกต่ำเวลาตกต่ำก็ฟื้นตัวฟื้นตัวก็เติบโตชะลอตัวอิ่มตัว นะครับแล้วมันก็ถดถอยแล้วมันก็จะกลับมาตกต่ำรอบธุรกิจมันเป็นอย่างนี้เพราะทุกอย่างเป็นไซเคิลของมันเกิดขึ้นตั้งอยู่เป็นสัจธรรมของโลกฉันใดการทำธุรกิจหรือการเล่นหุ้นไซเคิลของหุ้นมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเช่นกันเพียงแต่ว่ามันมีความละเอียดขึ้นมาตกต่ำก็เริ่มฟื้นตัวฟื้นตัวก็เติบโตเติบโตมากๆก็เริ่มชะลอตัวในการเติบโตเมื่อชะลอตัวมากๆเป็นสัญญาณว่าอิ่มตัวเมื่ออิ่มตัวทุกอย่างก็ถดถอยถดถอยก็กลับมาสู่ตกต่ำนี่คือรอบธุรกิจที่ผสมกับการอ่านงบธุรกิจของบริษัทแต่ละบริษัทเราต้องรู้และเราก็ต้องมาผสมรอบธุรกิจนี้กับการอ่านกราฟหุ้นด้วยอันนี้ก็สำคัญเพราะอะไร เมื่อหุ้นธุรกิจตกต่ำกำไรได้น้อยมากหรือขาดทุนราคาหุ้นจะถูกลงอัตโนมัติ แต่ถ้าธุรกิจฟื้นตัวเติบโตชะลอตัวแปลว่ามันโตจนพีคสุดราคาหุ้นก็จะแพงสุดเข้าใจยังช่วงธุรกิจอิ่มตัวราคาหุ้นจะแปลว่าขึ้นไปสูงสุดแล้วกำลังจะกลับตัวลงราคาหุ้นจึงแพงสุดเมื่อถดถอยและตกต่ำราคาหุ้นจะถูกสุดธุรกิจแย่หุ้นถูกธุรกิจดีหุ้นแพงจำไว้แค่นี้ธุรกิจแย่หุ้นราคาถูกธุรกิจดีหุ้นจะราคาแพงแสดงว่าเจ้าจะทำให้ราคาหุ้นถูก ช่วงธุรกิจไม่ดีกระแสตลาดไม่ดีกระแสเศรษฐกิจไม่ดีเพื่อเข้าเก็บเมื่อกระแสตลาดดีเศรษฐกิจดีเจ้าก็ทำราคาหุ้นกลับมาใหม่เพื่อขายแพงเจ้าจะเก็บของถูกเอาไปขายแพงใส่เม่าโง่โง่เม่าโง่โง่จะรับซื้อของแพงแล้วถูกทุบว่าหุ้นไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีหรือปัจจัยไม่ดีราคาหุ้นก็ร่วง และราคาหุ้นที่ร่วงจนถึงจุดตกต่ำนั้นเม่าก็ต้องกัดฟันขายเจ้าก็เข้าไปซื้อใหม่ อันนี้แหละเข้าใจยังสุดท้ายเก็บของหุ้นหรือเก็บหุ้นราคาถูกช่วงธุรกิจตกต่ำหรือช่วงกราฟหุ้นมันออกลงมาตัดจุดต่ำสุดของราคาขายก็แปลว่าเจ้ามือเข้าเก็บเม่าเข้าซื้อเจ้ามือเข้าเก็บราคาถูกแล้วยกไปขายแพงสร้างสตอรี่ข่าวต่างๆให้เม่าแห่มาซื้อเพราะเม่าคาดหวังว่าหุ้นตัวนี้จะไปได้ไกลไปได้ไกลคือการสร้างอารมณ์ลวงตลาดที่เจ้าหลอกล่อโดยใช้สื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพจโค้ชนักวิเคราะห์ต่างๆในการให้ข้อมูลแล้วพาคนไปติดดอยเข้าใจยัง เจ้าไม่เคยให้นักวิเคราะห์โค้ชอะไรต่างๆเพจต่างๆนะครับบอกว่าตรงเนี้ยหุ้นราคาต่ำซื้อเลย เจ้าไม่เชียร์ทำไมไม่เชียร์เพราะมีคนมาแย่งเก็บ เจ้าจะเก็บของได้น้อยแต่เจ้าจะเชียร์เมื่อเก็บของได้เต็มที่แล้วกำลังทำขึ้นอยู่โซนนี้นะกำลังจะถึงอิ่มตัวเจ้าจะให้คนมาแย่งซื้อเพราะการแย่งซื้อเท่ากับของที่เก็บมีคนมาแย่งซื้อเจ้าก็ขายของได้หมดได้ง่ายหลักการจริงๆมีแค่นี้ดังนั้นตลาดหุ้นเล่นกันอยู่สองฝ่ายรายใหญ่กับรายเล็กรายย่อยเจ้ามือกับเม่าดังนั้นนะครับอ่านความต้องการคนให้ได้ฟังไว้ก่อนนะเราไม่ใช่เจ้าเราไม่ใช่เม่าแต่เราเป็น ตาอยู่ดูเจ้าฟัดกับเม่าเจ้ากับเม่าฟัดกันในในตลาดนะในหุ้นแต่ละตัวนะครับว่าเจ้าตัวนี้จะดึงเงินจากหุ้นจากเงินในกระเป๋าเม่ายังไง นึกภาพออกไหมหน้าที่เราไม่ใช่เจ้าไม่ใช่เม่าหน้าที่เราดูจังหวะว่าเจ้าเริ่มเก็บเริ่มทำเราค่อยเข้าเจ้าเริ่มขายเราขายเราไม่ได้ขายให้เจ้านะเราขายให้กับใครให้กับเม่าโง่ๆในตลาดเช่นกันแสดงว่าเราใช้วิธีเจ้าแนวทางเจ้าจังหวะเจ้ามาทำกำไรให้กับเราเราไม่ใช่ทั้งเจ้าและทั้งเม่าแต่เราได้ประโยชน์จากเจ้าคือนำราคาให้เราเรารู้ทันเดินตามทันได้ทันที่เก็บเศษเหรียญแล้วเราก็รู้ทางเม่าเนื่องไหมที่เม่าแห่ไปซื้อเราก็ขายให้ทันแสดงว่าหน้าที่เราวิธีเรียนรู้ของเราจิตวิทยาในการลงทุนในตลาดหุ้นคือการอ่านเจ้ากำลังทำอะไรเพื่อเข้าตามรอบเขาให้ทันเนื้อออกไหมแล้วได้ประโยชน์จากรายย่อยก็คือเม่าเราจึงไม่เป็นเม่าและเราก็ไม่ใช่เจ้าจำข้อนี้ไว้ให้ได้อันนี้สำคัญมากเรียนหุ้นรุ่นสองในคอร์สนี้นะครับสำคัญที่สุดเลยพี่ทุกคนจะต้องคัดหุ้นเป็นเฝ้าหุ้นได้ดูครับรู้จังหวะเข้าซื้อรู้จังหวะขายดังนั้นนะครับสิ่งที่โชคจะสอนสอนตั้งแต่คัดหุ้น หุ้นที่คัดมาแล้วเอามาเฝ้ายังไงทำไมต้องคัดหุ้นหุ้นในตลาดแปดร้อยกว่าตัวถ้าเราไม่คัดเราจะเสียโอกาสเราต้องทำความรู้จักหุ้นในตลาดให้ครบเมื่อเราทำความรู้จักแล้วเรารู้หุ้นตัวนี้อาทิตย์นี้จะเล่นหรือกำลังจะเตรียมเล่นเมื่อเรามาเฝ้าเราจะเข้าหุ้นได้คมแสดงว่าคัดหุ้นมาเพื่อเอามาเฝ้า เฝ้าเพื่อหาสัญญาณเพื่ออะไรซื้อขายเห็นไหมเห็นไหมครับคัดหุ้นเพื่อสร้างโอกาสก็แปลว่าหาหุ้นดีๆมากองอยู่ข้างหน้าเพื่อเอามาเฝ้าเฝ้าหุ้นรอสัญญาณทำเมื่อสัญญาณทำมาแล้วซื้อหุ้นในจุดเข้าที่คมก็แปลว่าจุดเข้าที่คมราคาที่เป็นต่อ ขายหุ้นในจุดออกที่ได้กำไรที่ดีที่สุดแสดงว่า พี่จะต้องถูกสอนให้โชคโชคจะต้องสอนให้พี่คัดหุ้นให้เป็น เพื่อหาหุ้นสัญญาณดีๆเข้ามามาเตรียมเฝ้าและเฝ้าหุ้นยังไงที่รู้ว่าสัญญาณเข้ามายืนยันแล้วว่าหุ้นตัวนี้กำลังจะเตรียมเล่นโชคก็จะสอนอย่างละเอียด เพื่อมีสัญญาณเตรียมเล่นแล้วโชคก็จะสอนให้พี่เข้าซื้อการเข้าซื้อต้องเข้าในจุดเข้าที่คมคือราคาไม่ลงไปกว่านี้เข้าแล้วราคาพร้อมวิ่งขึ้นโชคก็จะสอนเมื่อราคาขึ้นไปแล้วได้กำไรระดับหนึ่งกำไรที่มันเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่เราควรขายอยู่จุดไหนโชคก็จะสอนหรือวางแนวทางให้แต่เราไม่สามารถขายได้ในราคาที่ดีที่สุดได้แต่เราสามารถเดาทิศทางราคาหรือยกราคาตามราคาตลาดให้ตลาดเป็นตัวบังคับขายก็ได้ก็คือการตั้ง stop loss นึกออกใช่ไหมครับตรงนี้โชคจะสอนละเอียดนะเข้าดัก อ่าเมื่อกี้คัดหุ้นใช่ไหมครับ เฝ้าหุ้นซื้อหุ้นขายหุ้น แต่จริงๆแล้วนะครับมันมีวิธียิบย่อยอีกนะว่าหุ้นที่คัดมาเข้าดักเพื่อถือยาวเข้าตั้งแต่เจ้าเก็บเข้าใจเราเรียกว่าเข้าดัก เข้าล่วงหน้าหรือเข้าพร้อมเจ้าเก็บการเข้าพร้อมเจ้าเก็บแปลว่าอะไรรู้ไหมครับเราสามารถถือยาวรอเจ้าทำราคาไปได้เราจะเจอการเข้าดักจะทำให้เราเจอหุ้นหนึ่งเด้งสองเด้งสามเด้งห้าเด้งสิบเด้งก็แปลว่าการเข้าดักก็คือการเข้าอย่าง run trend หรือ วี ไอ นึกออกใช่ไหมครับมันจะทำให้เราเจอหุ้นที่โต ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ นี่คือการเข้าดักโชคก็จะสอนเทคนิคเข้าดักและปัจจัยในการเข้าดักประกอบด้วยอะไรบ้างโชคก็จะตีแผ่และขยี้อย่างละเอียดเข้าใจไหมครับ เห็นไหมการเข้าดักคือการเข้าซื้อหุ้นเพื่อถือยาวเป็น run trend แล้วการเข้าร่วมล่ะ การเข้าร่วมคือการเข้าซื้อหุ้นไล่ราคาเพื่อเล่นสั้นเป็น day trade แสดงว่าการเข้าร่วมเพื่อเล่นสั้นอย่าง day trade โชคก็จะสอนอย่างละเอียดเพราะโชคก็ถนัดในความเป็น day trade ด้วยอยู่แล้วดังนั้นกำลังจะบอกพี่ว่าเข้าดักก็สำคัญเข้าดักสร้างเศรษฐีเข้าร่วมสร้างกำไรไม่ได้สร้างความรวยนะแต่สร้างกำไรแต่โชคจะสอนบริหารพอร์ตให้เล่น day เติม run แล้วพอร์ตพี่จะโตอย่างก้าวกระโดดโชคจะสอนเทคนิคนี้ให้ดังนั้นถึงได้บอกไงว่าเข้าร่วมกับเข้าดักต้องแยกให้ได้เข้าดักคือเนาะครับเก็บเข้าดักก็คือพยายามเข้าในราคาทุนเจ้าเข้าร่วมตอนที่เจ้ากำลังจะยางกำลังจะยิงแท่งเขียวหรือหุ้นชนลิ่งกำลังเป็นต้นแท่งแล้วเพื่อจะลากราคาไอ้อย่างเงี้ยเราเรียกว่าเข้าร่วมเข้าร่วมคือเล่นสั้นเข้าดักคือเล่นยาวจำไว้แค่นี้พอนี่คือแค่หัวข้อเรื่องยังไม่ใช่เนื้อหาแต่เกริ่นให้เห็นก่อนว่าเรามีเนื้อหาที่จะสอนกันลึกแค่ไหนและมีอะไรบ้างเท่านั้นเองอันนี้สำคัญมากรุ่นหนึ่งทุกคนเข้าใจดีว่าตรงนี้สำคัญแค่ไหนหัวใจเข้าหุ้นตรงนี้นะครับพี่จะต้องถือเลยนะครับว่ามันเป็นกฎที่สำคัญที่สุดในการเล่นหุ้นด้วยเพราะมันเป็นกฎที่ทำให้พี่เข้าเล่นหุ้นแล้วปลอดภัยและทำกำไรได้ง่ายรวยได้เร็วยั่งยืนได้ที่สุดก็คือ กฎของมันเลยนะ โชคจะสอนละเอียดไม่ต้องห่วงแต่ตอนนี้แค่เกริ่นผ่านไปก่อนว่าต้องเป็นหุ้นขาขึ้นเท่านั้นเพราะการเล่นหุ้นขาขึ้นหมายว่าซื้อแล้วราคาขึ้นกำไรแน่ๆทรงกราฟต้องชัดเจนก็หมายความว่าเก็บก็คือเก็บกำลังไล่ขึ้นก็กำลังไล่ขึ้นเตรียมยิงขาเอ็นก็ขาเอ็นชัดเจนเมื่อทรงกราฟชัดเจนการเข้าจะเป็นการเข้าที่คมและถูกจังหวะที่สุดจำได้ไหมครับถ้าทรงกราฟไม่ชัดอย่าฝืนเล่น มีเจ้ามือเข้ามาคุมราคาหุ้นที่มีเจ้ามือเข้ามาคุมราคาโชคจะสอนสัญญาการหาสัญญาณเจ้ามือเข้ามาคุมราคาเจ้ามือเข้ามาคุมราคาแล้วเตรียมเล่นเตรียมไล่เตรียมลากเก็บทำไล่ปล่อยทำอะไรสัญญาณต่างๆโชคจะสอนละเอียดเพราะหุ้นที่มีเจ้ามือเข้ามาคุมราคาแปลว่าหุ้นตัวนี้ราคาจะวิ่งกระฉูดจำเอาไว้เลยหุ้นไม่มีเจ้าแปลว่าหุ้นที่ ไม่มีคนเล่นแต่หุ้นที่มีเจ้าทำราคาราคาหุ้นจะวิ่งกระฉูดจำเอาไว้นะแสดงว่าหุ้นการเล่นหุ้นดีควรจะเล่นหุ้นที่มีเจ้ามือ สี่ หุ้นจะต้องมีสภาพคล่องมีวอลลุ่มมีกระแสตลาดนิยมดังนั้นหุ้นที่ตลาดนิยมจะทำราคาง่ายเจ้าจึงสร้างหุ้นแต่ละตัวขึ้นมาให้เป็นที่จับจ้องของตลาดเข้าใจยังเพื่อให้ตลาดนิยมและรู้จักและคุ้นหูดังนั้นราคาหุ้นที่วิ่งวิ่งสังเกตนะครับที่เป็นหุ้นปั่นนะครับมันเป็นหุ้นที่คุ้นหูคุ้นตาทั้งนั้นเลยเพราะมันเป็นหุ้นที่ตลาดนิยมไงล่ะห้ามีกระแสและปัจจัยรองรับสร้างข่าวสร้าง story นักวิเคราะห์เชียร์เซียนเข้าร่วมอะไรพวกนี้นะครับเป็น story เพื่อทำให้หุ้นตัวนี้ดูน่าเชื่อถือและเป็นที่ปลุกความโลภของเม่าให้แห่ตามหุ้นตัวนี้แสดงว่ากระแสและปัจจัยของหุ้นแต่ละตัวมีผลชี้นำให้ควรซื้อหรือควรขายดังนั้นการอ่านกระแสและปัจจัยตรงนี้สำคัญแสดงว่าหัวใจเข้าหุ้นห้าข้อตรงนี้คือหัวใจที่พี่จะต้องจำให้แม่น จำเอาไว้เลยอันนี้สำคัญนะ หลักสำคัญในเนื้อหาการเรียนรู้ โชคบอกแล้วไงว่าเรียนหุ้นรุ่นสองในครั้งนี้นะครับโชคจะเน้นเกมรับ และสร้างเกมลุกที่คมยิ่งขึ้นอันนี้เป็นเนื้อหาสำคัญมากๆที่จะพวกพี่คนใหม่ที่จะต้องเรียนกับโชคในรุ่นสองนี้ เกมลุกในการทำกำไรเต็มรูปแบบ โชคจะสอนทุกเทคนิคการเล่นหุ้นเพื่อทำกำไรทุกรูปแบบเทคนิคของ Day Trade มีอะไรบ้างสอนหมดเทคนิคของ run trend รอบกลางมีอะไรบ้างสอนหมดเทคนิคของ วี ไอ รอบยาวมีอะไรบ้างโชคจะสอนหมดแสดงว่าอะไรเป็นเทคนิคเกมลุกที่จะสร้างกำไรให้พี่โชคจะสอนทุกอย่างที่โชครู้ให้หมดเลย และเช่นกัน เกมรับเพื่อสร้างความร่ำรวยที่มั่นคง อะไรเป็นเทคนิคเกมรับทำให้พี่ปลอดภัยยั่งยืนและมั่นคงที่สุดในการเล่นหุ้น โชคจะสอนทุกเทคนิค และไม่ได้แค่สอนโชคจะบังคับให้พี่เชื่อและ ต้องตั้งรับทุกครั้งกับเทคนิคการเล่นหุ้น ให้กลายเป็นนิสัยให้ได้ แต่ในคอร์สสองรุ่นสองนี้นะครับในในรุ่นสองนี้นะครับ โชคจะย้ำแผนการตั้งรับอย่างจริงจัง และบังคับให้พี่ติดเป็นสันดาน เพราะสุดท้ายแล้ว มันทำให้พี่เอาตัวรอดจากตลาดได้ทุกสภาวะ ดังนั้นนะครับ ปัจจัยในการตั้งรับแผนการตั้งรับทุกรูปแบบ โชคจะสอนอย่างเข้มข้น และจะบังคับให้พี่ปฏิบัติอย่างจริงจังไม่ปล่อยผ่านประเภทที่ว่าดีชั่วรู้หมดอะไรควรไม่ควรรู้หมด แต่อดใจไม่ได้ โชคไม่เอาอย่างนั้นแล้ว แต่ในรุ่นสองนี้โชคจะขยี้และบังคับให้พี่ทุกคนน่ะจะเล่นหุ้นต้องมีแผนตั้งรับ และการมีแผนตั้งรับ ต้องรักษาวินัยในการรักษาแผนให้เข้มข้นที่สุดด้วย ไม่มีคำว่าปล่อยผ่าน ไม่มีคำว่ามักง่าย ไม่มีคำว่าตามใจ ไม่มีคำว่าเต็มใจ ไม่มีคำว่าช่างมึงเถอะ ต่อไปนี้จะมีแต่ช่างกู เอาตามที่กูว่าแล้วมึงจะรวย อยากรวยปะถ้าอยากรวยต้องทำตามที่กูบอก จะเป็นในรูปแบบโหดอย่างนี้แล้ว น่าเชื่อตายนะ พี่ลองดูนะทำไมโชคต้องเน้น เพราะความสำเร็จของพี่ทุกท่านคือ performance ของโชค ดังนั้นนะครับ เกมรุกและเกมรับในคอร์สรุ่นสองนี้นะครับ จะต้องเข้มข้นที่สุดแล้ว โชคจะไม่ปล่อยผ่าน โชคจะสอนให้พี่เห็นถึงวิกฤตทุกวิกฤตที่เกิด การมีแผนตั้งรับที่ดีมันสำคัญแค่ไหน แล้วฝึกตั้งรับกับแผนให้ดี มันจะทำให้พี่แข็งแกร่งดังนั้นนะครับเซียนหุ้นทุกคนเขารู้เลยว่าการรักษาทุนคือการสร้างกำไรแห่งอนาคตที่ยั่งยืนที่สุด ดังนั้นโชคก็จะเน้นในเรื่องการสอนเกมรับ ให้เข้มข้นมากๆ